สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆนะคะ ในระดับชั้นอนุบาล 3 ทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะ คลิปของวันแรกนะคะ ในปีพศ 2565 แล้วนะคะ ก็เป็นเริ่มต้นปีใหม่กันแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูก็จะขออวยพรนะคะ ให้ท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะห่างไกลจากโควิดด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเด็กๆก็มาเรียนออนไลน์กับครูแป้งเช่นเคยนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยตรงกับวันอังคารใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือภาษาอังกฤษพัฒนาขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือภาษาอังกฤษพัฒนาขึ้นมาพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดในหนังสือไปในหน้าที่ 24 เลยค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของกิจวัตรประจำวันค่ะ ว่าเด็กๆนะคะ ได้ทำกิจวัตรประจำวันอะไรกันบ้างนะคะ เรามาดูในหน้าที่ 24 หน้านี้เลยนะคะ ในรูปนี้ก็จะเป็นรูปบ้านใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วในบ้านเนี่ยมีอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะในรูปข้างบนนะคะก็จะเป็นรูปของนาฬิกาใช่ไหมคะ นาฬิกาบอกเวลากี่นาฬิกาคะ เข็มสั้นชี้เลข 6 เข็มยาวชี้เลข 12 นั่นหมายความว่าเป็นเวลา 6 นาฬิกา นั่นคือเวลาเช้าใช่ไหมคะ เวลาเช้าเนี่ยเด็กๆทำอะไรกันบ้าง มีกิจวัตรอะไรกันบ้างเรามาดูเลยนะคะ ในรูปแรกค่ะ ในรูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปอะไรเอ่ยดูซิเป็นรูปเด็กผู้ชายทำไมคะกำลังตื่นนอนเลยใช่ไหมคะ ในรูปนี้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะอ่านว่า wake up wake up แปลว่าตื่นนอนนะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่2อ้าว เมื่อตื่นนอนเสร็จแล้ว เราจะต้องทำยังไงคะ ล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมคะ นั่นคือ brush my teeth brush my teeth แปลว่า แปรงฟันนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราแปรงฟันเสร็จแล้วยังไงต่อคะเด็กๆ เด็กๆก็ต้องไปทำไมคะ ไปอาบน้ำใช่ไหมคะอ้าวอาบน้ำภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า take a shower take a shower แปลว่าอาบน้ำนะคะ เด็กๆอาบน้ำเองได้หรือเปล่าเอ่ย ต่อไปค่ะ ในรูปนี้นะคะ เมื่อเราอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องทำไมเอ่ย แต่งตัวใช่ไหมคะ แต่งตัวภาษาอังกฤษเราก็จะอ่านว่า get dresses get dresses แปลว่าแต่งตัวค่ะ เด็กๆแต่งตัวเองกันหรือเปล่าเอ่ย ต่อไปค่ะ ในรูปนี้นะคะ เมื่อเราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำไมคะ รับประทานอาหาร แล้วคำนี้นะคะเราจะอ่านว่า have breakfast have breakfast ก็คือการรับประทานอาหารอะไรคะ รับประทานอาหารเช้าก่อนที่เราจะมาโรงเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะในรูปนี้ค่ะเด็กๆเอาเมื่อเราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องไปไหนกันแล้วคะ ไปโรงเรียนค่ะ นั่นก็คือคำว่า go to school go to school แปลว่าไปโรงเรียนค่ะ เมื่อเราไปโรงเรียนเสร็จแล้วเราเรียนหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำไมคะ พักรับประทานอาหารเวลาไหนเอ่ย นั่นก็คือเวลากลางวันค่ะ นั่นก็คือคำว่า have lunch have lunch นั่นก็คือรับประทานอาหารกลางวันนั่นเองค่ะ เมื่อเรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวไปไหนแล้วคะ เตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วค่ะ ไปเจอหน้าคุณแม่ของเราใช่ไหมคะ นั่นก็คือ go back home go back home แปลว่ากลับบ้านค่ะ เอาละสิ เมื่อกลับบ้านแล้วเราก็จะต้องมีกิจกรรมครอบครัวที่ทำด้วยกันใช่ไหมคะ นั่นก็คือรับประทานอาหารเย็นนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ have dinner have dinner แปลว่ารับประทานอาหารเย็น เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเราทำกิจกรรมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปไหนกันเอ่ย นั่นก็คือเราก็จะไปนอนค่ะ go to sleep go to sleep ไปนอนใช่ไหมคะ กิจวัตรประจำวันทั้งหมดนี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆจำคำอ่านและคำแปลไว้นะคะ คุณครูนะคะ อยากจะให้เด็กๆนะคะ ดูสังเกตรูปภาพแล้วก็ดูคำศัพท์ มันอาจจะยาวไปสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ เราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะอ้าวคุณครูจะทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ Wake up wake up ตื่นนอน Brush my teeth brush my teeth แปรงฟัน Take a shower take a shower แปลว่า อาบน้ำ Get dressed get dressed แต่งตัว Have breakfast have breakfast รับประทานอาหารเช้า Go to school go to school ไปโรงเรียน Have lunch have lunch รับประทานอาหารกลางวัน Go back home go back home กลับบ้าน Have dinner have dinner รับประทานอาหารเย็น Go to sleep go to sleep ไปนอน เด็กๆ คะ ให้จำคำแปลไว้นะคะว่าคำแปลว่าอะไรให้เด็กๆสังเกตจากรูปภาพ หลังจากนั้นค่ะ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำนะคะ ในหน้าที่ 25 ตรงนี้นะคะเอาหน้านี้ให้เด็กๆสังเกตภาพค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เรียงค่ะ เรียงลำดับกิจวัตรประจำวันนะคะ มีทั้งหมด 5 รูปภาพใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ใส่จำนวนตัวเลขเรียงลำดับตั้งแต่ 1 ไปจนถึงกิจกรรมที่ 5 เลยค่ะ อย่างเช่นอะไรเด็กๆ คุณครูก็จะให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ในนี้เนี่ยก็จะเป็น 5 รูปภาพ เราเนี่ยฝึกสังเกต สังเกตจากอะไรคะ รูปภาพนี่ที่คุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะ ให้ดูเลย รูปแรกตรงนี้ wake up wake up คืออะไรคะ ตื่นนอนใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งแรกเลยก็ให้เด็กๆใส่เลข 1 ลงไปเลยนะคะ กิจกรรมต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย อ้าวเด็กๆต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะ เมื่อตื่นนอนเสร็จแล้วก็ต้องทำอะไรให้เรามาดูหน้านี้ แล้วก็ใส่ตัวเลขลงไปเลยนะคะ วันนี้การบ้านคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ฝึกหัดอ่านแล้วก็ดูในตัวอย่างในหน้าที่ 24 นะคะ เรียงลำดับไปในหน้าที่ 25 เลยนะคะ ให้เด็กๆทำมาการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในวันศุกร์วันนี้สวัสดีค่ะ